ขายบ้านรีโนเวทหลังใหญ่ซอยเขาน้อยพัทยาค่ะ หลังนี้สามารถผ่อนตรงได้ด้วยนะคะ มีเนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวา สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ภายในฟรีเฟอร์นิเจอร์ครบ แอร์ครบทุกห้องนอนพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า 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 เจ็ด แปด ปุ๋ยค่ะ และ ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ แปด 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 สี่ คุณเต้ยค่ะ บริษัทรับฝากขายบ้านชลบุรียินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ